ธรรมบรรยายชุดจิตภาวนาตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ปัญญาเห็นธรรม โดยสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ทรงแสดงณตึกสวธรรมนิเวศวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงแสดงเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรมการได้ปัญญาในธรรมนั้นก็เป็นการได้ปัญญาในธรรม ตามพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าแสดงตามพุทธประวัติพระองค์ทรงได้ปัญญาในธรรมด้วยพระองค์เองดังที่เรียกว่าได้ตรัสรู้พระธรรมจึงได้ ตรัสเป็นพระพุทธเจ้าดังที่มีแสดงไว้ในพุทธประวัติว่าในราตรีที่พระโพธิสัตว์คือพระสิทธัตถราชกุมารซึ่งได้เสด็จออกทรงผนวดและจะได้ตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้นได้ทรงชนะมารพร้อมทั้งเสนามารตั้งแต่ในเวลาก่อนพระอาทิตย์ ตกหรืออัสดงดังที่เราทั้งหลายคงจะได้เคยเห็นภาพพระพุทธเจ้าผจญมารที่เขียนเป็นภาพพระพุทธเจ้าประทับอยู่บนที่ประทับตรงกลางและเป็นภาพมารบนช้างคิริเมขละพร้อมทั้งเสนามารยกเข้ามาผจญพระพุทธเจ้าด้วยศัตราวุธเป็นอันมาก ด้านหนึ่งและเป็นภาพแม่ธรณี บิดมวยผมน้ำท่วมพญามารและเสนาต้องจมน้ำพ่ายแพ้ไปอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นภาพแสดงพระพุทธเจ้าผจญมารเป็นรูปธรรมพระอาจารย์ได้แสดงโดยเป็นธรรมาธิฐานคือยกธรรมะขึ้นเป็นที่ตั้งว่าพระองค์ทรงผจญกิเลสสมานมารคือกิเลสในพระทัยของพระองค์เองด้วย พระบารมีทั้งสิบ ที่ทรงได้บำเพ็ญมาแล้วคือทานศีลเนกขมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิฐานะเมตตาอุเบกขาพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมีเหล่านี้มาเป็นพระบารมีธรรมดาเป็นพระอุปบารมี คือบารมีที่ มากยิ่งขึ้น จนใกล้จะสมบูรณ์และปรมัตถบารมี พระบารมีที่สมบูรณ์ทรงเสี่ยงพระบารมีทั้งสิบที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างสมบูรณ์นี้สู้กับกิเลสมารในพระทัยส่วนที่แสดงเป็น แม่ธรณีบิดมวยผมนั้นก็แสดงโดยบุคลาธิฐาน ยกบุคคลเป็นที่ตั้งเป็นรูปธรรมดังกล่าวแต่ก็มีนัยยะที่ท่านชี้แจงว่าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงเป็นพระโพธิสัตว์นั้นได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี ทั้งสิบนี้มานานนักหนาโดยเฉพาะ ข้อหนึ่งคือทานบารมีนั้นน้ำที่หลั่งลง จาก พระเต้าทักษิโณทกในขณะที่บริจาคทานอันแสดงถึงการให้เช่นเมื่อทรงเป็นพระเวสสันดรได้ ประทานช้างแก่พราหมณ์ที่มาขอด้วยสังด้วยทรงหลั่งน้ำลงบนแผ่นดินแสดงว่าประทานให้เพราะว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่โตจะยกให้ด้วยมือไม่ได้ก็ต้อง เทน้ำ ให้คือแสดงว่าให้ด้วยการเทน้ำลงบนแผ่นดินหรือแม้การ ให้ส่วนกุศลที่ไม่ใช่เป็นวัตถุก็มีธรรมเนียมเทน้ำลงเหมือนกันดังที่เราทั้งหลายเมื่อบำเพ็ญกุศลแล้วก็ กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลดังที่ปฏิบัติกันอยู่น้ำที่พระโพธิสัตว์เทลงบนแผ่นดินในการให้ทานนั้นมากมายเพราะได้ทรงให้ทานมาครับนับครั้งไม่ถ้วนก็ตั้งเป็นข้อแสดงขึ้นว่าน้ำเหล่านั้นเองที่ตกลงบนแผ่นดินก็เหมือนตกลงบนมวยผมของแม่ธรณีซึ่งหมายถึงแผ่นดินเมื่อทรงเสี่ยงบารมีน้ำที่หลั่งลงบนแผ่นดินเหมือนอย่างหลั่งลงบนมวยผมของแม่ธรณี นี่เองจึงไหลมาท่วมมารพร้อมทั้งเสนาให้พ่ายแพ้ไปก็คืออาศัยพระบารมีที่ทรงบำเพ็ญมา ตั้งอยู่ในพระทัยจึงทรงชนะกิเลสมารทั้งหมดตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ตก หรืออัสดงจึงได้ทรงปฏิบัติทางสมถภาวนา ทำพระทัยให้สงบสงบจากกามสงบจากอกุศลธรรมทั้งหลายทรงได้ฌานความเพ่งคือสมาธิอย่างสูงที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ไปโดยลำดับแล้วทรงน้อม จิต ที่เป็นสมาธิ ที่สงบพิจารณาธรรมก็ทรง เห็นธรรมด้วยปัญญา ที่เรียกว่าญาณคือความหยั่งรู้ในปฐมยามของราตรีนั้นทรงได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณที่ระลึกถึงขันธ์เป็นที่อยู่อาศัยในกาลก่อนได้ที่เรียกว่าระลึกชาติได้ถอยหลังไป หนึ่งชาติสองชาติสามชาติโดยลำดับมากมายได้ทรงระลึกชาติได้ว่าจาก ชาตินั้นก็มาสู่ชาติ โน้นจากชาติโน้นก็มาสู่ชาตินั้นโดยลำดับหรือว่าถอยหลังไปเป็นชาติที่หนึ่งที่สองทรงระลึกได้ดังนี้ในปฐมยามของราตรีนั้นทรงเห็นธรรมะด้วยพระปัญญาหรือด้วยพระญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ดังนี้และในมัชฌิมยามทรงได้จุตูปปาตญาณพระญาณที่ยังรู้จุติคือความเคลื่อนอุปบัติคือความเข้าถึงชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลายว่าดีที่เรียกว่าประณีตหรือว่าเลวต่างๆกันเป็นไปตามกรรมจึงทรงเห็นธรรมด้วยปัญญาคือความเคลื่อนความเข้าถึงชาตินั้นๆซึ่งดีหรือ เลวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ว่าเป็นไปตามกรรมครั้นถึงยามที่สามของราตรีก็ทรงได้ อาสวัคยญาณญาณเป็นเหตุสิ้นอาสวะทั้งหลายได้ทรงได้ ญาณหรือปัญญาตรัสรู้ในอริยสัจทั้งสี่คือในทุกข์ในเหตุเกิดทุกข์ ในความดับทุกข์ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ในอาสวะในเหตุเกิดอาสวะ ในความดับอาสวะ ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะจึงตรัสเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงเป็นพระโพธิสัตว์ก็ทรงได้ปัญญาในธรรมคือได้ทรงรู้ลึกทรงรู้ลึกทรงรู้ระลึกชาติผลหลังได้ทรงรู้ว่าการเคลื่อนและการเข้าถึงชาตินั้นๆเป็นไปตามกรรมและได้ปัญญาอย่างรู้ในอริยสัจ ทั้งสี่เป็นที่สุดเหล่านี้ก็คือว่าเป็นปัญญาเห็นธรรมของพระองค์ฉะนั้นคำว่าปัญญาเห็นธรรมจึงมีความหมายถึงสัจธรรม ธรรมะคือสัจจะที่เป็นตัวความจริงได้ทรงรู้สัจธรรมธรรมะที่เป็นตัวความจริงในความเกิดตายในชาติทั้งหลายเป็นอันมากทำให้พระองค์ทรงจับได้ว่าได้ทรงมีอยู่สองส่วนคือส่วนที่เกิดตายอยู่เรื่อยไปนั้นส่วนหนึ่งและส่วนที่ต้องเป็นผู้เกิดตายในชาติ นั้นๆอีกส่วนหนึ่งต้องเกิดตายในชาตินั้นๆก็เรียกตามสมมติบัญญัติว่าเราเองดังที่ทรงใช้เรียกพระองค์เองว่าเราเองหรือพระองค์เองซึ่งมีขันธ์อันเป็นส่วนที่ต้องเกิดตายเราเอง หรือพระองค์เองนั้นเหมือนอย่าง มีผู้เดียวหรือมีคนเดียวไม่ใช่หลายคนซึ่งต้องท่องเที่ยวเกิดตายไปในชาตินั้นๆแล้วสิ่งที่เกิดตายนั้นก็คือขันธ์พระองค์จึงจับได้ว่าในตัวบุคคลทุกๆคนนี้มีส่วนที่เรียกว่าขันธ์ซึ่งต้องเกิดตายแต่ว่าเรียกสมมติบัญญัติว่าตัวเราของเราของทุกๆคนนั้นไม่เกิดตายไปตามขันธ์แต่เป็นตัวที่ต้องท่องเที่ยวไปจากขันธ์หนึ่งไปสู่ขันธ์หนึ่ง จากขันธ์หนึ่งไปสู่ขันธ์หนึ่งมากมายและทุกๆคนก็ต้องเป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นอันว่าได้ทรงจับ รู้ว่าขันธ์ทั้งหลายต้องเกิดต้องตาย หรือว่าต้องเกิดต้องดับ หรือแตกสลายและขันธ์นั้นก็ได้ตรัสแสดงตอบ มาว่าคือขันธ์ห้ารูปขันธ์กองรูปก็คือว่ารูปกายอันนี้ของทุกๆคนอันประกอบขึ้นด้วยธาตุดินน้ำไฟลมเวทนาขันธ์กองเวทนา คือความ รู้สึกเป็นทุกข์ เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขสัญญาขันธ์กองสัญญาคือความ จำได้หมายรู้ จำนั่น จำนี่ได้สังขารขันธ์กองสังขาร คือความคิดต่างๆคิดไปในรูปบ้างในเสียงบ้างในสิ่งนั้นในสิ่งนี้ ดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นกลางๆบ้างและความรู้ทางอายตนะคือรู้ที่เรียกว่าเห็นเมื่อตากับรูปประจวบกันที่เรียกว่าได้ยิน เมื่อหูกับเสียง ประจวบกัน ที่เรียกว่าได้ทราบเมื่อจมูกกับกลิ่นลิ้นกับรสกายและโผฏฐัพพะ และประจวบกันตลอดจนถึงรู้ หรือคิดเรื่องราวในเมื่อมโน คือใจกับธรรมะกับเรื่องราวได้มาประจวบกันความรู้ดังกล่าวมานี้เรียกว่าวิญญาณขันธ์กองวิญญาณรูปก็เป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนามจึงทรงแสดงในเวลาต่อมาว่าย่อลงเป็นนามรูปแต่แยกออกไปก็เป็นขันธ์ห้าก็คือขันธ์ดังที่แสดงว่า ญาณคือความอยากรู้ขันธ์เป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อน ได้ คือรู้ลึกชาติได้เพราะฉะนั้นความเวียนเกิดเวียนตายอยู่เป็นอันมาก พระองค์จึงได้ ทรงรู้ และทรงรู้ว่าขันธ์เป็นตัวที่ต้อง เกิด ต้องแตกดับหรือตายแต่ว่าพระองค์เอง หรือตัวเราของทุกๆคน ตามที่เรียกกันตามสมมติบัญญัติต้องท่องเที่ยวไปจากขันธ์นี้ไปสู่ขันธ์โน้นมากมายนับไม่ถ้วนจึงทรงสัจจะคือความจริงได้โดยพระญาณนี้และก็ได้ทรงแสดงสั่งสอนให้ทุกคนรู้จักพิจารณาจับให้รู้จักขันธ์ทั้งห้าและให้รู้จักว่าตัวเราของเราตามเรียกกันตามสมมติบัญญัติต้องท่องเที่ยวไปเกิดตายดังกล่าว มากมายเมื่อรู้สัจจะคือความจริงหรือสัจธรรมธรรมะคือความจริงอันเป็นขั้นพื้นฐานดังนี้ชั้นหนึ่งแล้วพระองค์ก็ได้ตรัสรู้ ว่าความเคลื่อนคือความออกไปจากชาติขันธ์อันหนึ่งไปอุปบัติคือเข้าถึง ชาติขันธ์อีกอันหนึ่งนั้นเป็นไปตามกรรมคือการงานที่บุคคลทุกคนได้กระทำเอาไว้กระทำกรรมชั่วก็ต้องไปสู่ภพชาติที่ชั่วมีความทุกข์กระทำดีก็ไปสู่ชาติภพที่ดีมีความสุขก็เป็นอันว่าพระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องกรรม และเรื่องผลของกรรมและได้ทรงแสดงสั่งสอนดังที่ได้ทรงสั่งสอนให้เราทั้งหลายพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเราเป็นทายาท รับผลของกรรมเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเราจะกระทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วเราก็จะต้องเป็นทายาทรับผลของกรรมนั้นดังนี้เพราะฉะนั้นหลักของกรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเอาไว้พระองค์เองได้ตรัสรู้ด้วยพระญาณที่สองนี้แต่ว่าแม้จะกระทำกรรมดีสักเท่าไหร่ก็จะต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่นั่นเองตามที่ทรงได้ พระญาณ ในปฐมยามของราตรีและก็ต้องเป็นไปตามกรรมที่กระทำเพราะว่ายังมีคติที่ไม่เที่ยงไม่ใช่ว่าจะทำดีแต่เพียงอย่างเดียวอาจจะทำชั่วในบางครั้งบางคราวก็ได้จึงจะต้องพบชาติที่เป็นทุกข์บ้างชาติที่เป็นสุขบ้างแม้ในชาติเดียวกัน ก็ต้องมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างจึงเป็นของไม่แน่นอนต้องเป็นไปดังนี้เรื่อยไป ในเมื่อยังมีเวียนเกิดเวียนตายฉะนั้นเมื่อพระองค์ทรงพิจารณาธรรมะเรื่อยขึ้นไป ก็ทรงจับได้ว่าทั้งหมดนั้นเพราะเหตุที่ต้องเวียนเกิดเวียนตายจะมีสุขหรือมีทุกข์ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จะเป็นภพชาติที่ดีหรือที่เลวอย่างไรก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายจึงเป็นทุกข์ทั้งนั้นทำไมยังต้องเป็นทุกข์ก็เพราะยังมี ตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ให้เป็นตัวกิเลสเพราะยังมีอนุสัย คือกิเลสที่นอนจมอยู่ในจิตสันดานทรงพิจารณาจับเหตุจับผลละเอียดยิ่งขึ้นตามระยะที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันมาเกิดขึ้นจึงลงได้พระญาณที่สามคือ ได้ตรัสรู้อริยสัจทั้งสี่ดังที่กล่าวแล้วจึงทรงพ้นจากกิเลสพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่ต้องเสวยผลของกรรมที่เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างที่ดีบ้างที่เลวบ้างเพราะไม่มีตัวเราของเรา อันเป็นตัณหาอุปาทานซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเหลืออยู่เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าและก็ได้ทรงแสดงอริยสัจสั่งสอนเพื่อให้ทุกคนได้รู้ตามพระพุทธเจ้าทรงเห็นธรรมด้วยพระองค์เองทรงบริสุทธิ์ผุดผ่องจากกิเลสและกองทุกข์ด้วยประการทั้งปวงจึงเรียกว่าอรหังพระองค์ได้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง เห็นธรรมด้วยพระองค์เองโดยไม่มีครูอาจารย์จึงได้พระนามว่าสัมมาสัมพุทโธคำว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธนี้ จึงเป็นพระพุทธคุณบทสำคัญฉะนั้นเราทั้งหลายจึงควรศึกษาให้รู้ธรรมะที่ทรงสั่งสอนเพื่อจะได้ ปัญญาเห็นธรรมตามพระองค์ตามที่ทรงสั่งสอนแม้ด้วยศรัทธาคือความเชื่อ ตามที่ทรงสั่งสอนและด้วยปัญญาคือความรู้ความเข้าใจด้วยการ มันปฏิบัติสดับรับฟังมันเพ่งพินิจพิจารณาไปโดยลำดับให้รู้จักให้รู้จักสัจธรรมตามที่ทรงสั่งสอน น้อมเข้ามาที่ตนเองดังที่ทรงปฏิบัติมา เมื่อเป็นดังนี้แล้วก็ย่อมจะได้ปัญญาเห็นธรรมโดยลำดับตามควรแก่การศึกษาปฏิบัติต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป